สวัสดีพี่น้องสู่คนเด้อจ้ะ
เสียงระฆังดังจ้ะพี่น้อง
เพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าเนาะจ้ะ มาปั่นจักรยานเล่นจ้ะ จะเอาให้เบิ่งว่าแนนซี่พ้อหยังเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวนี้เฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ กำลังงามเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่บ่กล้าเก็บดอกจ้ะ เพราะว่าเป็นป่าสงวน ป่าอนุรักษ์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแม่นกินได้ก็ดี นี่จ้ะ กำลังงามๆพี่น้องเอ้ย ก็แข็งแข็งแข็งดีแฮงจ้ะพี่น้องจ้ะ อันทางเทิงนี่จ้ะ ขาเขาเจ้า โอ้ย แม่นอยากให้พี่น้องเห็นนำ แต่บ่รู้เด้อจ้ะว่าแม่นเห็ดกินได้บ่ บ่มีแค่นั้นเด้อจ้ะ มาทางขวาอีกจ้ะ นี่จ้ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย กำลังเกิด กะสิส่ายกะสิลายแหน่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ ข้างหลังก็จะเห็นหยังสีดำๆ มันซ่อนเนาะจ้ะ ขาเขาเจ้า โอ้ย พุ้นนะ มีวงแหวนอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า รอบต้นเลยจ้ะพี่น้อง เห็นฮอยกระดาษทิชชู่ บ่ฮู้ว่ามีคนมาดึงไปบ่เนาะจ้ะเนาะ มีฮอยดึงอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย คือสิมีคนเอาไปกินอยู่จ้ะ
สะออนจ้ะ สะออนเห็ด มีแต่ดอกงามๆอ่อนๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะ เราอยากได้ เราเกิดอยู่ในป่าสงวนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ให้กำลังใจ คอมเมนต์เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า